สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านตลอดจนผู้ที่คอยติดตามอย่างเหนียวแน่นและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ เมื่อสัก 5-6 วันที่ผ่านมาผมได้ลงเพลงไป ชื่อเพลงว่าหลวงปู่หลิวบันดาลนะครับ ก็มีที่มาที่ไปเล็กๆน้อยๆนะครับ คำว่าหลวงปู่หลิวบันดาลก็เกิด อยากจะร้องเพลงบันทึกไว้ในทาง YouTube ในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งเคย ในอดีตของช่วงวัยชีวิตในบางช่วงบางตอนนะครับ ได้เคยหลงเดินทางผิด แล้วอยู่ๆก็ได้นึกถึง สถานที่บูชาสักแห่งหนึ่งก็เลยนึกถึงหลวงปู่หลิวนะครับ ก็จึงมีที่มาที่ไปตามบทเพลงคร่าวๆนะครับ เพราะบทเพลงจะใส่เนื้อหาสาระไว้ได้ไม่มากนะครับ เพราะมันมีความจำกัดของอัตลักษณ์บทเพลงหรือเนื้อเพลงนะครับ ก็จะประมาณนั้น โดยผู้ที่แต่งหรือเรียบเรียงก็เป็นครูบาอาจารย์ลักษณะดังระดับประเทศนะครับ ก็คือท่านอาจารย์ประสบโชคมีลาภนะครับ ได้กรุณาแต่งไว้ให้เรียบเรียงไว้ให้นะครับ ด้วยเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ นกรชูรักนะครับ ก็ ทุกคลิปทุกครั้งก็ ก่อนจะสมนาคุณกันเล็กๆน้อยๆก็จะแปะไว้ด้วยช่องพระแท้สบายใจช่องทางติดต่อนะครับ เวลาติดต่อก็ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวไปเล่าต่อในคลิปครับ ครับ ก็นี่ ให้แบ่งโฉมยนโฉมก็สก่อนนี่คือเหรียญที่ผมตั้งใจจะแบ่งครับ ก็จะแบ่งในหลักลักษณะทุนหรืออาจจะหย่อนทุนนิดหน่อยผมก็เต็มใจแบ่งนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ คอยติดตามชมคลิปก็ดี หรือเข้าไปกดฟังเพลงก็ดีนะครับ จะได้บังเอิญหรือว่าท่านชอบฟังก็สุดแล้วแต่ แต่ได้ผมเปิด บันทึกลงในทาง YouTube ในช่องพระแท้สบายใจนี้เพียง 5-6 วันเนี่ยก็ยอด ฟังเพลงรู้สึกประทับใจ ก็คง น่าจะพอฟังได้กระมังนะครับ ก็รู้สึกเป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งว่า เสียงเพลงนั้นเนี่ยหรือผู้ตอบรับหรือยอด ผู้เข้ามาฟังหรือเข้ามาชมนั้นเนี่ยนะครับ ก็น่าพอใจ แล้วผมก็ไม่นึกว่า จะมีผู้ที่ให้ความสนใจฟังเพลงนะครับ เพียงก็เป็นข้อสะกิดใจเล็กๆน้อยๆสำหรับบางคนบางท่าน ที่ชีวิตอาจจะไปตรงกับผมในบางช่วงวัยของอายุนะครับ ในช่วงนั้นๆ ก็เพียงแต่ว่าเขียนเป็นบทเพลงเล่าสู่กันฟัง เพื่ออยากจะเตือนใจสำหรับผู้ที่ กำลังคิดเดินทางผิดหรือทำอะไรที่ขาดความยั้งคิด อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม บทเพลงนี้อาจจะช่วยเตือนสติหรือ เป็นเกร็ดหรือข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ฟังนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่นนะครับ ก็เพื่อ ลึกไปกว่านั้นก็คือเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วที่มาที่ไปเนี่ยชื่อเพลงว่าหลวงปู่หลิวบันดาลก็คงจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งได้ขออนุญาตอาจารย์ ว่าขอเป็นชื่อนี้ ซึ่งมันจะตรงกับเจตนารมณ์ของผมในการทำคลิปครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมเคยพูดไว้ตั้งแต่คลิปปลดหนี้ 40 ว่าไม่รู้อะไรดลจิตดลใจ ผมจึงมาทำคลิปนี้ ซึ่งผมก็รู้ว่าการทำคลิปแบบนี้ก็อาจจะมี ในกลุ่มบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับหรือก็พยายามจะพิมพ์ใต้กระทู้นนนั่นนี่เสมอมาทำให้ผมแรกๆก็รู้สึก ตะขิดตะขวงใจแล้วก็รู้สึกหวั่นไหวเล็กๆน้อยๆแต่ต่อมาเนี่ยก็ด้วยอะไรไม่ทราบสิ่งเหล่านี้ก็ได้อันตรธานหายไปแล้วก็เหลือแต่คำติชมในลักษณะที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาอย่างที่เห็นในคลิปในหลายๆคลิปผมทำไว้80กว่าคลิปนะครับ ทุกคลิปหรือว่า EP นะครับหรือทุกตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับการเข้าไปเยี่ยมชมในลักษณะ บางคลิปก็ชมบางคลิปก็อาจจะติบ้างติเพื่อก่อหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมบ้างก็น้อมรับน้อมกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมและให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนะครับ ผู้ที่นัก หรือผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วหากข้อมูลใดกล่าวล่วงเกินหรือผิดพลาดในลักษณะอยู่ในคลิปหรือพูดจาในลักษณะข้อมูลที่50-50 ไม่ตรงนัก ก็กราบขออภัยไว้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะแบ่งนะครับเดี๋ยวไปชมเหรียญย่อยๆกันนี่ก็สุขใจเดี๋ยวผมโชว์ให้ชมทีละองค์กันแล้วกัน ครับนี่ไม่ได้แบ่งครับ อันนี้ให้ชมไม่เฉยไม่ได้แบ่งนะครับไม่ได้แบ่งนี่นวะ นะรวยไม่หยุดปี35นะครับไม่ได้แบ่ง นะครับ ที่เห็นนี่ไม่ได้แบ่งอยู่ 2-3 องค์นะครับไม่ได้แบ่งองค์อื่นแบ่งนะครับองค์อื่นแบ่งไม่ได้แบ่งเพราะว่า จะเก็บ ไว้สักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้มีชุดละองค์เนี่ยไม่ได้แบ่งนะครับนอกนั้นแบ่งหมดเลย นะอันนี้บังเอิญติดมาในถาดนะครับก็เลยถือโอกาสเอามาโชว์ให้ชมเล็กน้อยนะครับ อย่างเงี้ยแบ่งนะครับอย่างรวยไม่หยุด2เนี่ยแบ่งเนื้อเงินเนี่ยแบ่งนะครับ แล้วก็รตท เนี่ยครับสวยๆกันเลยครับแบ่งเนี่ยพระคัดรับประกันแท้ตลอดชีพแบ่งนะครับแล้วก็ นี่ก็แบ่งครับเนี่ย นะครับ บล็อกท็อปนะครับบล็อกรอจุดใหญ่นะครับแบ่ง แล้วก็ แช่น้ำมนต์วันนั้นใครถามหาผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมเอาเบาๆเลยทุนมา1,500 1,600ไม่จำไม่ได้นะครับนี่ไปเลี่ยมมาอีก100นะครับ ก็ เข้ากระเป๋าก็คือถ้าเอาพุทธคุณก็คือว่าสะดุ้งกลับร้ายกลายเป็นดีช่วงโควิดนี่ก็ใช้ผมใช้อยู่ติดกระเป๋าตลอดนะครับแต่ผมเลี่ยมไม่ได้ห้อยได้แขวนแช่น้ำมนต์ผมไม่ได้ห้อยนะครับผมติดกระเป๋าเลยนะครับเวลาสะพายกระเป๋าปุ๊บก็จะปกป้องปกปักรักษาตัวเราสะดุ้งกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับตรงนั้นซึ่งจะเป็นด้วยเหตุเหรียญนี้สนับสนุนด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับทุกวันนี้ก็ดีวันดีคืนในลักษณะที่ ทุกสิ่งสนองมีมาเหมือนในบทเพลงที่ร้องเอาไว้นะครับก็อยากจะเอาแบ่งปันเพื่อนพ้องน้องพี่สำหรับคนที่ศรัทธานะครับที่เข้าไปดูคลิปแล้วก็ คือผมไม่ได้เจตนาจะโฆษณาชวนเชื่อหรือขายเหรียญนั้นเหรียญเนี้ย มีคนจะเช่าหาจากผมเยอะนะครับแต่ผมไม่ได้แบ่งนะครับผมไม่ได้แบ่งคือจะมายกมาเหมาเลยซึ่งผมไม่ได้แบ่งแต่ว่าผมเอาไว้แบ่งปันสำหรับที่ทำคลิปแล้วก็เอาไว้ศึกษาก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปและผมก็รับเช่านะครับรับเช่าในราคาที่คุยกันได้ผมรับเช่าแล้วก็ผมก็แบ่งต่อผมก็บวก100 200ตามที่เคยเรียนไว้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่ต้องมาบวก100 200ก็ค่ากล่องค่าห่อค่าใบรับประกันอะไรต่างๆแล้วก็ ค่าดำเนินการต้องมารับผิดชอบอันนี้ก็คือรวยไม่จนนะครับนี่รวยไม่จนนะครับในปี38อันนี้ปี40รวยไม่หยุดเป็นเนื้อเงินเนี่ยครับแบ่งนะครับแบ่งราคาทุนเดี๋ยวจะแบ่งให้ท่านนะครับ ส่วน แต่นี่มีองค์เดียวนะครับถ้าอันไหนไวได้ไฟนี่จะขาวนะครับถ้าไฟไม่ขาวนี่สวยมากนะครับไฟนี่จะเป็นนีออนขาวเป็นดาวไลท์เป็น ไฟของกล่องส่องพระนะครับจะขาวนะครับ จริงๆในผิวกระจกนะครับผิวกระจกสวยเลย แท้ พระแท้สบายใจนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้แบ่งอันนี้ผมได้มา 2,000 กว่าขอเช่านี่องค์นี้แบ่งครับองค์นี้แบ่งอยู่ในกล่องไหนเอ่ย นะครับเดี๋ยวให้ดูในกล่องพร้อมกล่องเลยนะครับเนี่ย แบ่งไปกล่อง แต่ใต้ฐานจะมีรอยนิดนิดนะครับใต้ฐานจะมีรอยนิดนิด นะครับแต่ ชำรุดจากการผลิตเล็กน้อยนะครับสวยนะครับแท้เดิมสวยนะครับ 1 ใน 1,000 องค์ออกวัดไร่แตงทองนะครับอันนี้แบ่ง ก็คือแบ่งทั้งนั้นนะครับหลายองค์หลายรุ่นแล้วก็เนี่ยครับแบ่ง นี่ก็เอาไม่ถึงพัน นะครับ เต่ามหาลาภนะครับแบ่งแล้วก็อันนี้สักพันนิดหน่อยนะครับ นะไม่เกิน 1,300 คุยกันได้ครับพร้อมส่งนะครับ เพราะทุนก็รู้สึกจะมา 1,300 แล้วนะผมจะแบ่งทุนให้แต่บางองค์ถ้าท่านเอาอะไรองค์ขาดทุนนิดหน่อยผมก็จะแบ่งให้ไป อันนี้เพื่อมาตุภูมิเพื่อมาตุภูมินี่มีเนื้อเงินเลยครับเพื่อมาตุภูมิเดี๋ยวนะจำผิดไหมจำถูกไหมเพื่อมาตุภูมิเดี๋ยวนะแป๊บนะ ผมเอาสดๆเลยครับเนี่ยเพื่อมาตุภูมิเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะ 2,000 หน่อยๆครับ อันนี้ก็850ทองแดงสวยลมดำก็มีนะครับแล้วแต่ชอบแล้วถ่ายรูปไปชมชอบค่อยเอาไปไม่ชอบไม่ต้องเอานะครับถ้าชอบรับไปถ้าไม่ชอบไม่รับผมต้องการเอาไปแล้วจบแล้วก็สบายใจนะครับ ดังนั้น ผมได้อธิบายไปแล้วลงคลิปไปแล้วผมก็เลยแบ่งได้นะครับเอามาทำลงคลิปเพื่อประโยชน์ในสาธารณชนแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ที่เข้ามาเยี่ยมชมจะได้มีคลิปไว้ชมผมเองก็จะได้มีไว้ศึกษาผมเองก็ย้อนกลับไปดูได้เผื่อผมลืมรุ่นไหนอย่างไรวันไหนนะครับแล้วก็ดูได้และเป็นประโยชน์กับตัวผมด้วยนะครับในการทำคลิปตรงนั้นก็แบ่งหมดนะครับเนี่ยแบ่งได้นะแบ่ง แต่อันนี้ทุนจะมาแรงหน่อยครับอันนี้เกือบ 3,000 จะแรงนิดหนึ่งนะปีลึกนะครับ ปีลึกแล้วแต่ท่านใดสะดวกนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย อันนี้อธิบดีครับ อธิบดีนะครับเนี่ยรุ่นอธิบดีวัด อะไรผมจะอธิบายชื่อวัดเทพนรรัตน์ครับ สร้างที่วัดไร่แตงทองแต่ไปแบ่งที่วัดเทพนรรัตน์นะครับในขณะนั้นที่ผมอธิบายในคลิปอันนี้บูรณะพระราชวังสนามจันทร์ นะครับทองแดง รู้สึกลงยาผมก็มี2-3 องค์นะครับแต่ไม่ได้อยู่ไหนหาไม่เจอนะอยู่ซอกไหนตรงไหนอย่างไรไม่รู้แต่มีอยู่บัญชียังไม่ได้ออกไปนะครับบัญชียังมีอยู่แต่ว่า เนี่ย ก็จะแบ่งเบาๆไปแล้วก็บูรณะพระราชวังสนามจันทร์ในลักษณะ เป็นคนละพิมพ์นะครับเนี่ยบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ นี่เนื้อเงินกลับดำนะครับแต่อันนี้แชมป์นะครับแชมป์ไม่ได้แบ่ง นะมีไม่ได้แบ่งกับสองสามองค์เนี่ยแชมป์ไม่ได้แบ่งนะครับคนละพิมพ์นี่พิมพ์เจาะหู ซึ่งอันนี้กระไหลทองมีอันนี้จะเป็นอันนี้คือจำนวนการผลิตน้อยนะครับจำนวนการผลิตน้อยก็จะหายากนิดหนึ่ง ราคาก็จะแพงไปนิดหนึ่งนะครับราคาจะแพงไปนิดหนึ่งแล้วก็ส่วน อันนี้แบ่งครับเนี่ยผมเขียนไว้ 2,000 นะครับแต่เอาไม่ถึงละนะครับจะแบ่งให้นะครับเนื้อสตางค์สวยเลยเนี่ย84นะครับ84นะอันนี้ก็ 1,300 นะครับ84ไอ้นี่รุ่นนี้ เขาเรียก เอกลาภเงินล้านครับเอกลาภเงินล้านผมแบ่งไป 3,000 กว่านะตอนนี้ผมจะเอาสัก 2,000 บวกนะครับต่อรองกันได้นะครับ 2,000 บวกแบ่งไปใช้เนี่ย body เดียวกับสุขใจ ปีเดียวกันปี 37นะครับเงินแพงมากนะครับ นะนวะก็แพงนะครับ วันนั้นผมขายหลุดให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผมไม่เป็นไรถือว่าเขาตั้งใจมาแบ่งผมขายนวะกับทองแดงไปเท่าๆกันแล้วก็ แม้แต่ทองแดงผมก็ขายถูกกว่าเขานะครับแต่ว่าผมยึดหลักเป็นทุนนะครับทุนผมมาเท่าไหร่ผมบวกไป100-200เท่านั้นถ้าสวยๆผมจะบอก300ผมเคยอธิบายไปหลายคลิปนี่รวยไม่หยุด2อันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้คือเนื้อเงิน นี่คือเนื้อทองแดง บางกระแสบอกมีเนื้อนวะด้วย ผมก็จะตีค่าเป็นทองแดงนะครับกรณีที่เล่นกันนะว่าสำหรับทองถึงมือผมแล้วผมตีเป็นทองแดงทันทีนะครับถ้าข้ามเป็นเงินก็เงินเลย ถ้าเป็นนวะก้ำกึ่งเนี่ยผมจะตีเป็นทองแดงให้นะครับเนี่ยผมเช่ามา 2,100 2,200 นะแต่หลังๆเนี่ยผมได้มา 1,400 ถึง 1,600 นั้นผมก็ไปเกลี่ยจาก 2,100 2,200 เมื่อก่อนผมได้มา 1,800 ถึง 2,300 พูดง่ายๆนะครับผมเก็บรุ่นนี้อยู่เก็บหลายสิบองค์นะครับผมชอบเพราะว่าอนาคตสดใสแน่นอนนะครับเพราะว่าแท้ทันหลวงปู่ปี 40 สร้างโบสถ์วัดหนองอ้อ ส่วนรุ่นนี้จะสร้างโบสถ์ วัดไร่แตงทอง ดูนะฮะ เห็นไหมนี่รุ่นแรกสร้างโบสถ์วัดไร่แตงทองไอเนี้ยคนที่ใช้รุ่นเนี้ย ถูกหวยรางวัลที่1มา4คนตามข้อมูลนะเล่าจริงเท็จประการใดผมไม่ทราบแต่ว่า มีประจักษ์พยานซึ่งเขาโพสต์ นะเขาโพสต์ให้ชมมาเป็นมีประจักษ์พยานเห็นไหมจะเหมือนกันเห็นไหมยันเหมือนกันแต่โหลด เล็กลงมาเล็กน้อยเห็นไหม ดังนั้น เหมือนปลดหนี้40เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงเดี๋ยว ขอเวลานิดนึงนะ เนี่ยครับปลดหนี้40อันนี้ขออนุญาตไม่ได้แบ่งเนาะเพราะมีองค์เดียวครับไม่ได้แบ่งเก็บไว้และอันนี้แบ่งนะครับเพราะมีองค์นี้แล้วอันนี้แบ่งได้เหมือนกันนะอาจจะแบ่งทุนๆแล้วล่ะนะครับแต่อันนี้ไม่ได้แบ่งนะครับจะเก็บไว้ศึกษาก่อน เพราะว่าหายากเหมือนกันเพราะว่าลงยาเดิมนะบล็อกทองคำอันนี้เป็นบล็อกทองคำจะแพงหน่อยครับบล็อกทองคำจะแพงหน่อย นะครับบล็อกทองคำจะแพงหน่อย ซึ่งอันนี้เขาเรียกปลดหนี้40ปลดหนี้2เหมือนกันดังนั้นปลดหนี้แรกถ้าเป็น ทองแดงปลดหนี้แรกเนี่ยก็ 30,000 บวกลบ นะครับไปไกลมากนะปี36หรือปี35นะครับนี่คือปัญหานะเพราะราคาไปไกลแล้วก็ เหรียญนี้สารพัดรวยเนี่ยเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มา แล้วก็เนื้ออัปปาก้าก็จะแบ่งเบาๆนะครับไม่เกินพันเอางี้ไม่เกินพันแบ่ง ต้องเรียนก่อนว่าท่านใดมาก่อนได้ก่อน นะไม่มีดราม่ากันเนาะเพราะว่า บางรุ่นบางเหรียญมีเหรียญเดียว ผมก็ไม่รู้จะเพราะรักทุกคนไม่รู้จะเจาะจงเป็นใครนะครับเพราะว่า บางคนก็ตอบว่าแหมพี่น่าจะไว้ให้ผมนู่นนั่นนี่อะไรผมก็ด้วยความเคารพก็ต้องให้สิทธิ์เท่าๆกันนะเราอยู่ในสังคมที่มี อะไร ความรักที่เท่าเทียมกันนั้นการแบ่งปันก็ถือว่าท่านใดแจ้งก่อนได้ก่อนนะจะมีข้อมูลหลักฐานในทางการแจ้งนะครับถ้าท่านไม่แน่ใจผมให้ดูเลยว่าใครแจ้งมาก่อนได้ก่อนก็จะเป็นแบบประมาณนั้นเลยเหมือนที่ทายผลเลขนะครับก็จะมีก่อนมีหลังมี เวลาของช่องหรือแอดไลน์กันอยู่นะครับอันนั้นองค์นี้สวยเขาเรียกสารพัดรวยไปเลี่ยมก็ไม่เปลืองมากเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ไปเลี่ยมมาแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็จะเอาสักนิดๆนะครับพันนิดๆนะไม่แพงนะครับไอ้สวยเนี่ยพุทธซ้อนมีหลายองค์ครับแต่ว่าองค์นี้เพิ่งได้มาล็อตนี้แล้วก็ เป็นเนื้อทองฟ้าบาทสวยสวยมากองค์นี้สวยสวยครับสวยอย่างดุจดังทองเลยนี่สวยครับถ้าใครชอบนะสำหรับท่านที่ชอบและศึกษาอยู่แล้วก็สำหรับขออนุญาตเทเลยเพราะว่า เนี่ยครับเนี่ยจะแบ่งเบาๆเนี่ย นี่เอาสัก พร้อมเลี่ยมแล้วเนี่ยเลี่ยมแล้วเลี่ยมให้แล้วเลี่ยมมานี่เขาคิดมาองค์ละ100เหมือนกันเนี่ยเหมามาเลยนะองค์ละ100เมื่อเช้าเนี่ยไปเอามา10 กว่าองค์นะครับ แล้วก็ นี่จะเอาสัก950องค์นี้850ต่างกัน100อันนี้แจกทานนะครับ อันนี้ พระนาคปกใบมะขามนะครับรุ่น2นะครับ พระนาคปกใบมะขามรุ่น2เนี่ยทองแดงเหมือนกันราคาเดียวกันเอาเหมือนกันนะครับนะแล้วพระคัดมาแล้วสวยทั้งนั้นเลยนะครับวันนั้นผมอธิบายในคลิปไปแล้วนะครับแต่วันนี้เอาให้ชมแบบนี้ก็จะแบ่งให้เบาๆกันนะครับด้วยความ อยากจะแบ่งกันเท่านั้นเองเพราะว่า ครับ ก็นี่ก็คือมหาลาภปี36นะครับทองแดงบล็อกนวะสวยงามเลยพร้อมซองเดิมนะครับ ซองเดิมเข้ามาอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนสามรวยจะไม่มีกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ ดังนั้นก็เพื่อ สมนาคุณท่านนะครับจะแบ่งคืนทุนนะ ทุนให้ไปเลยนะครับ ครับพุทธคุณนี่ก็มีนะครับผมก็จะแบ่งทุนให้ไปนะครับ รู้สึกนี่โคตรทองสวยครับสวยสวยมากเลยพระนี่ผมคัดอยู่นะครับพระสวยแล้วก็มีท่านมีรุ่นอะไรในใจแล้วท่านไปดูคลิปไหนอย่างไรถ้ามีผมแบ่งให้เลยนะครับเพราะว่าถ้ามีเกินกว่า1เหรียญอันที่ผมเคยเรียนไปแล้วผมแบ่งให้แต่ผมนึกไม่ออกว่าท่านจะเอารุ่นไหนจะชอบรุ่นไหนจะเช่ารุ่นไหนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนมาเล่าให้ฟังก็จะเปลืองเวลากันดังนั้นก็สรุปเวลากลมๆก็จะประมาณนี้นะครับสรุปกลมๆมันจะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ชมปิดเบรกประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมก็ ไม่ทราบจะพูดอะไรเล่าสู่กันฟังมั่งก็ท้ายนี้ก็เพียงแต่อยากจะขอบคุณแล้วก็ ด้วยความปรารถนาดีของผมแล้วก็การตอบสนองด้วยมิตรไมตรีของท่านก็อยากจะแบ่งนะครับองค์กลางไม่ได้แบ่งนอกนั้นแบ่งหมดนะครับก็จะปิดเบรกไว้โดยโชว์หน้าพระสวยๆเอาไว้นะครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ก็ดูแลสุขภาพเฮงๆรวยๆในช่วงโควิดนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ